เลขาCam มันเทปมันหมดช่วยหน่อย
อ๋อเทปหมดช่วยหน่อยโอเคกลายเป็นนักร้องอะไรไปแล้วกู
<laughs> นะช่วยหน่อย
อะไรวงการเหมาะคุณที่สุดแล้ว คือมือถือนี่แหละ ไม่ต้องไปใช้ GoPro ไม่ต้องอะไรมันกว้าง
เอากล้องมา
เอากล้องมา
ไม่ได้เอาเมมมา
ไม่มีแบตไม่มีแบต
แบตหมด
พวกเอาลุก
เลขาCam แล้ว
กล้องคือเลขาCam แต่ถ้ามองเลยไปหน่อยจะเป็นเลขา
เลขาCam
วันนี้พี่จะไม่รันสคริปต์เอง
ให้ใครรัน
ก็จะเป็น
ก้อนแรกเต็ม
พี่ฟิล์มกับยายเอิร์ธคุยกับเขาเยอะๆแต่ว่าอย่าให้เขาเดินเพราะว่า เขาขึ้นวันนี้ยูริกขึ้นวันนี้เลขาCam มีแขกรับเชิญเยอะมาก
เดี๋ยวลองดูได้นะ
ขอโทษเรื่องกล้องนิดนึงค่ะแบตหมดโทษทีค่ะ
อ้าว
อ๋อต้องรายงานด้วยเหรอ
ต้องรายงานฮะไม่ได้เลยรายการนี้น่ากลัวมาก
ทำไม
รายการนี้น่ากลัวมาก
กล้องแบตหมดก็เลยใช้มือถือแทน
อ๋อ ซึ่งครั้งที่แล้วพี่ก็อ้างเหตุผลนี้นะ
เหรอ
จริงๆคือแม่งไม่มีกล้อง ไม่มีกล้องแต่แรก
เลขาCam มันเทปมันหมดช่วยหน่อย
อ๋อเทปหมดช่วยหน่อยโอเคกลายเป็นนักร้องอะไรไปแล้วกู
นะช่วยหน่อย
อะไรวงการ
อะไรวงการไปแล้วเชียงกง
ไปเอาพิธีกรหลักดีกว่า
คุณเอิร์ธนะคะ
คนนี้ดีกว่าล่าสุด manager ผมวันนี้เลยเขาเพิ่งเพิ่มตำแหน่งนอกจากเป็น manager เป็นเก๊าผมด้วย เรียบร้อยกดยูริกขึ้น
ยูริกขึ้น
ก็คือเกาถูกปะ ใช่ อ่ะซ้อม
ฟิล์มเขาจะซ้อมกันแล้วฟิล์ม
ซ้อมสินี่ก็บอกว่าซ้อมไอ้นี่ก็เดินตัดกล้องอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายซ้อนเหรอ
อ๋อ โอเค
เรียบร้อย
สบายสบายนะคะ สบายสบายนะคะ
สบายมาพร้อมกัน
สบาย
ฝากน้องด้วยนะคะ
ฝากน้องด้วย
ฝากน้องด้วยนะคะ
ฝากน้องแซนดี้ด้วยครับ ก็ ติดตามได้ที่
เหมือนรายการเลย
เขาถ่ายงานหลักอยู่
ก็รอไปก่อน
ฝากด้วยนะฮะน้องแซนดี้นะครับสมาชิกในค่าย LVG Record
โอเคจีเล็กก่อนเหรอ อันนั้นคือเจ้าของค่ายเหรอ
ล้มละลายโปรดักชั่น
ขอบคุณก่อน ขอบคุณพี่ณนนท์ย่างแซนดี้
เฮ้ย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 เอา
เฮ้ยขอบคุณน้องก่อนเฮ้ยนนท์นนท์
พี่ณนนท์ พี่ณนนท์ไปแล้ว
เอาแล้วนนท์นนท์ไปหมดแล้ว
เหมาะคุณที่สุดแล้ว คือมือถือนี่แหละ ไม่ต้องไปใช้ GoPro ไม่ต้องอะไรมันกว้าง
เอากล้องมา
เอากล้องมา
ไม่ได้เอาเมมมา
ไม่มีแบตไม่มีแบต
แบตหมด
พวกเอาลุก กล้องเอาลุก
แต่ว่าคนก็เริ่มชื่นชมกันนะ ว่า ชอบคุณด่าพี่ว่านดี ไม่ได้ชื่นชมเรื่องถ่ายเรื่องอะไรเลย
ไม่ใช่
ชอบกันเรื่องต่อปากต่อคำ
เพราะว่าไม่มีใครกล้าด่าพี่ว่านไง
เอาจริงนะฟิล์ม บนโลกใบนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าด่าเจ้านายหรอก
อ๋อแล้วตู่อะคะ
เชื่อพี่ ตู่มันอาจจะไม่ด่าต่อหน้าแต่ลับหลังก็มีด่าบ้างอันนี้พี่ก็รู้
ตอนนี้กูรออันเดียวเลยนะกรณีถ้าปริมมันแข็งแรงกว่านี้
ด่าพี่บ๊อบนะ
พอมันอีโวเป็นร่างสองด่าแน่นอนยังไงก็ด่า
วิกดผิด
ของกูไม่ด่านะของกูจะบ่นพี่โอ๊ตคะ ซื่อใช่ไหมคะ
ฟิล์มก็ไม่ด่านะ
คือพี่มีแล้วนะ
ฟิล์มก็ไม่ด่าฟิล์มบ่นเฉยๆเหมือนกัน
เลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี
อย่างแรกเลยนะพวกพี่ควรเลิกคบกันก่อน
ไม่ได้
ทำไมอะ
สวรรค์มันจัดสรรมาแล้ว พี่เคยพยายามพอพี่ออกเดินออกไปตรงนี้พี่รู้สึกว่าแม่งไม่เหลือใครแล้วจริง
ใช่
ไม่เหลือใครแล้วจริง
เมื่อกี้พอนนท์ออกมาคุยปุ๊บบอกแซนดี้ถ้าผ่านวันนี้ไปได้นะก็ทำงานในวงการได้อีกพักนึงเลยเพราะว่า3คนที่ชวนมาก็ตัวเจ็บแล้วนะ
อีกคนนึงไงอีกคนนึงไง
ไอ้ทอม
โอ้โห
อิสรา
ใช่
อิสรา
มาว่ะทอมเขามาว่ะ
มาว่ะเฮ้ยโหการ์ดนะ
โอ้โหเนี่ยถ้า
กูไม่รู้ยังไงนะแต่ปาโบอ่ะแพ้มาว่ะแป๊บเดียวไปเลย
เออ
ชอบมาก
ฟิล์มยืนดีกว่า
แป๊บเดียวมันไปเลย
ชอบมาก
พูดภาษาโคลอมเบียแล้ววันนั้น
เนี่ยเห็นไหมเก็บภาพ
จริง
พอกันทั้งหมด
ไม่นะพี่ไม่เคยดื่มแล้ว stream
จริงป่ะแล้วดื่มแล้วทำอะไรคะ
พี่เคยนะ
<laughs>
สาระสำคัญ
ถึงขนาดว่า ต้องลบคลิปนั้นทิ้งเลยอ่ะ
ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ผิดเราลบคลิปทำไมคะ
มันไม่ใช่ไม่ผิดมันแค่ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยเลย
ไม่อยากให้คนดูเอาเป็นเยี่ยง ก็ลบไป
ใช่
แล้วทุกคนก็จะบอกว่าอยากเจอร่างทองแต่
แต่ทุกคน happy นะ ทุกคนสนุกเพราะว่าเธอถือว่าเราปลดล็อก
โน
skin ทองไง
เพราะว่านี้อย่างน้อยเนี่ยก็ยังจับอะไรไม่ได้มากเพราะว่าไม่ได้เปิดกล้องไม่มีอะไรเป็นเสียงแต่เดี๋ยวมีหน้าใหม่ไฟแรงเลยเปิดกล้องไปด้วย
ใช่
stream ไปด้วยจิบไปด้วย เดี๋ยวมา
ตัวนี้เหรอ
ไอ้ตัวแคคตัส
รถเสียเมียหาย
เขาเสียไม่หายเมื่อวานมีเรื่องใน
โห
GTA เล่นกันไออาร์ตก็อยู่ปาโบแม่งอยู่หมด สักพักมีเรื่องกันอีกแก๊งก็เขาก็มาแบบเล่น roleplay แล้วอะ
อ่า
ตัดแม่งกำลังของถึงมั้งของแม่งร้อนแม่งร้อนของทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นกระบะเอากระบะผมไปชนแม่งตายทั้งแก๊งเลย
อ่า
โอ้ยเฮ้ยพี่กู๊ดห้ามพี่ตัดเขาไว้ก่อน เรื่องมันกำลังจะจบแล้ว
อ่า
ถ้าชนเข้ามานี่เรื่องเปลี่ยนเลย
เอาเคลียร์แล้วตอนนั้นเคลียร์แล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องเรื่องรถผมแม่งคันใหญ่ชนทีเดียวตายทั้งแก๊ง
อ่า
โอ้โหวิ่งโถดิไอ้ตัดอยู่ไหน มายอมตอนวันดึกว่าอ๋อโซจูมันทำปฏิกิริยา
เอาจริงนะอยากเข้าไปเล่นด้วยเหมือนกันนะแต่แค่รู้สึกว่าอยากเล่นด้วยกันมากกว่า น่าจะสนุกกว่า
พี่
ไม่นานเกินรอถ้าพูดแบบนี้
ไม่นานกัน
ฝาก
ยัง
รอก่อน
รอเดี๋ยวสะเทือน
เดี๋ยวสะเทือน
ทีนี้เราควรจะบินไปช้อปปิ้งเกมแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์มาด้วยนะ
นี่ คุณเชื่อไหมกูพูดมา 5-6 ปีแล้วกูอยาก
เอาไหม
เป็นแบบ distributor บินไปงานพวกงานเกมประเทศจีนอ่ะ
เออ
ที่มีพวก Tencent พวกอะไรเงี้ยแล้วไปช้อปปิ้งเกม
เอาไหม
มาเปิดในประเทศไทย
เฮ้ย
สนใจกูสนใจมาก ไม่แพงด้วย
ตอนนี้ในหัวของเลขาทุกคน
เราบินไปจีนกันไม่ต้อง
ไม่เอ้ยไม่คุณอะไรนี่เขาดีลกันแล้ว
จบแล้ว
อ่ะถ้าติดต่อกันไม่ได้อย่ามาเรียกฟิล์มนะ
ตอนนี้มันจะเป็นแบบ
พูดก่อน
collab
ใช่
องค์กรกันจนวุ่นวายแล้วนะตอนนี้เราจอยบริษัทกันเยอะมากมีอันหนึ่งที่จะไม่เข้าร่วมกับใครเลย
คือ
ปองศักดิ์เรคคอร์ด
<laughs>
มึงเห็นล่าสุดยังที่มันลง story ที่มีคนถ่าย story อ่ะแล้วยีโบเบอร์อย่างเงี้ยแล้วมันใส่เพลงอ่ะข่าวข่าวเงียบหายไปสอง
อ๋อใช่ปองศักดิ์ปองศักดิ์ปองกูลปองศักดิ์
ปองศักดิ์เรคคอร์ด
ปองศักดิ์ ไอ้ว่านทำไมนะคะ
ฮะ
ไอ้ว่านทำไมนะคะ
ไอ้ว่านแม่งชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ถ่ายเผยจริงจังมาก
เหรอ
แต่งตัวกันออกจากบ้านก็แทนที่จะร้องคนละ 2-3 เพลงมาก็ร้องเพลงเดียวก็ไล่กลับไอ้ว่านเนี่ยประจำชอบทำ
ทำทำไมอ่ะ เออ จริงผมมาวันนี้ผมไม่กะร้องผม น้องแซนดี้ featuring ทอมดีดนิ้ว มาถึงดีดนิ้วอย่างเดียวเลย
คำพูดเดียวกูเลย กูเดินลงจากรถกูพูดอย่างนี้เลยว่า
เออใช่
ทำไมไม่น้องร้องคนเดียว
ใช่
แล้วเราก็ซิงค์มาน้องร้องเพราะอยู่แล้ว
เออผมร้องพอแล้ว
เสียงเราสากอย่างกับตีน จริงเสียงน้องก็ใส่มันนกกระเวก
ฝากน้องหน่อยค่ะน้องกำลังโตอยากให้ได้แบบ
เอาจริงๆนะ
เจอคุณครูที่ด
เอาจริงๆป่ะ
ี
เราต้องฝากชีวิตเรากับน้องนะ เพราะน้องกำลังมาแล้วเราน่ะคือตลกขาลง
<laughs>
คือถ้าเกิดจริงๆอยากให้น้องไปได้ดีแล้วจะ
เฮ้ย จุดนะคะ อย่างแรกคือพวกพี่เป็นนักร้อง
ให้มาเจอพวกเราไหมวะ
ไม่พี่ไม่ได้เป็นนักร้องพี่เป็นตลก
ไม่ใช่ตลก
ผมเป็นคนว่างงาน
จริง
โอ้โห
ช่วงนี้ก็คือเบรกการเป็นนักร้องไปเลย
เห็นป่ะ
ยาว
อืม
วันไหนคนด่าเราใน YouTube ว่าโหแม่งช่วงนี้ร้องเพลงตกว่าไม่ดีเราก็ตอบว่าเฮียเราเป็น
รู้ไหม
ช่วงนี้เออกูไม่ใช่นักร้องตอนนี้
ตลกไม่ใช่นักร้อง แต่วันไหนร้องเพลงเพราะเราบอกเชี่ยเราเป็นนักร้องไม่ได้เป็น
ตั้งแต่ที่เราเป็น
อ๋อ
ตลก ก็ด่าเราไม่ได้
คือตอนนี้เส้นเสียงไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ร้องมานานแล้ว
ไม่ใช่แค่เส้นเสียงครับนิสัยก็ไม่ได้ตอนนี้
อุ๊ย หมายถึงนิสัยพี่โอ๊ต
พวกเรานี่แหละ
อ๋อ
จริงมันที่ฝนตกที่หมุดไหลมันก็ไหลมาไหลมารวมกัน
ไม่ได้ร้องเพลงนานขนาดไหนละ
ข้างสุดท้ายก็วายไลฟ์อ่ะใช่ไหม
ผมไม่ได้ร้องเพลงนานมากแล้ว
บ้านใครบ้านมันอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณร้องเพลงอะไรฮะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่รู้สึกใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้
หมายถึงเพลงเหรอคะ
เฮ้ยได้หรอ
ไม่รู้ <laughs> ไปก่อนไปก่อน
ความรักไง เรื่องความรักไง
เอ้ย
วันนี้ร้องเสียงแม่งสั่นเป็น vibrator แน่เลย
อุ้ยตายแล้ว
อื ม
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึกเฮ้ย
ใช่เพลงนี้ดังนะจะบอกให้ไม่ธรรมดา
คือกูตอนกูฟังเพลงนี้ครั้งแรกนะกูคิดเลยว่าตอนไอ้ทอมมาอยู่ในห้องอัดนะแม่งต้องขมิบตูดจนขนตูดขาด
ออก
สุดท้ายแล้วใจว่าเธอก็เลือกสุดท้ายแล้วเนี่ยอันเนี้ยช็อตเนี้ย เด็กๆแม่ต้มเสาไฟให้แดกมาเสียงสูงเลย
นั่นน่ะสิ เราออกไปหาคนเสียงต่ำกันไหมคะ
แม่งร้องไม่เคยเผื่อให้คนอื่นร้องเลย
อะไรนี่คือเลขาCam
เลขาCam แล้ว
สต็อกไว้หมดสต็อกแล้วใช่ไหม
ไม่มีเทปแล้ว
ไม่กล้องคือเลขาCam แต่ถ้ามองเลยไปหน่อยจะเป็นเลขา เลขาคิมเราอย่าตลกดังสิเราตลกดังแล้วมันดูดราโม
นี่ดีนะที่คนหนึ่งแคมคนหนึ่งคิม
ใช่
ถ้ามีสองแคมนี่
โอ้ก็คือ
โห
twin cam 16 วาล์ว
จะมาเรียกขับดังก็ไม่ได้ หยอกหยอกหยอก
เข้ามา
ไม่เป็นไรบอกอันนี้ยากสุดเลยลุย
ทำไมอ่ะ
หน้าเป็นตูดเลยหน้าเป็นตูดเลย เจอเพลงยากก็อยากร้องเพลงพี่ทอมใช่ไหมเรียบร้อย
ทำได้ทำได้ ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
พี่จะไปฉี่สักทีนึงมันต้องขออนุญาตเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องบอกกันนิดนึงจะได้รู้
เมื่อเธอนั้นจะไม่รู้บอกให้รู้ไปเลยไหมในความจริงที่ผ่านมาตัวของฉันคิดยังไง
ฉันก็พูดในเรื่องของเขา
ฉันเลยไม่แค่พูดเรื่องของเรา ในบางครั้งอยากจะมือแต่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามือนั้นมีเจ้าของควรจะไม่เข้าใจ
เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
วันพรุ่งนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น ที่ เรารักกัน